สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านสู่ข่าวเช้าอันดามันประจำวันพุธที่
ขอ
11 มกราคม
ค่ะ
2555 ครับ คุณจันทิมาครับ
ค่ะวันนี้ตรงกับแรม3ข้ามเดือนอ้ายค่ะ พบกับดิฉันจันทิมาสมขันและคุณเอกเอกเวชากุลค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข่าวที่น่าสนใจวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
วันนี้นะคะในพื้นที่ฝั่งอันดามันค่ะ ก็มีในเรื่องของแพทย์ทางโรงพยาบาลอบจ.phuket นะคะ ก็ได้แถลงข่าวไปค่ะ เกี่ยวกับประเด็นการรักษาพยาบาลค่ะ
ครับที่มีผู้ร้องเรียนเข้ามาครับแล้วก็
จะเป็นยังไงใช่ค่ะต้องติดตามนะคะ
รวมถึงข่าวกาชาดที่เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ใช่ค่ะ
phuket ก็ได้มอบรางวัลให้กับผู้ที่ โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โชคดี
แล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ การท่องเที่ยวก็จะมีสีสันที่คึกคัก แล้วก็จะมีหน้าตายังไงในปี 55 ต้องติดตามนะคะ
ต้องติดตามครับ ก่อนอื่นไปชมสภาพสภาวะอากาศเมื่อช่วงเช้าวันนี้กันก่อนครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันตก แล้วก็ทะเล andaman ครับทำให้เช้าวันนี้อากาศที่
ค่ะ
phuket ค่อนข้างเย็นๆเลยทีเดียว
ค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นติดต่อกันหลายวันแล้วค่ะ นอนสบายทีเดียว <laughs> ค่ะ
ครับ ครับทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณสัก1เมตร ห่างออกไปก็ประมาณ
ค่ะ
1-2 เมตรครับ
ในทะเลมีคลื่น แต่เมื่อคืนมีการเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา
อืม
แล้วก็ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะ ในเรื่องของการแจ้งเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังสึนามิค่ะ แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เตือนเมื่อคืนนี้เมื่อเวลาประมาณตีสองค่ะ
ครับ
ก็เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งนาฬิกา36นาทีค่ะ ได้เกิดแผ่นดินไหวในทะเลขนาด 7.3 ริกเตอร์ค่ะ บริเวณชายฝั่งตะวันตกตอนเหนือของเกาะสุมาตรานะคะ ระยะทางก็ประมาณ 836 กิโลเมตร ห่างจากชายฝั่งทะเล andaman ของไทยค่ะ คาดว่าอาจจะเกิดคลื่นสึนามิขนาดเล็กๆนะคะ รัศมีไม่เกิน 100 กิโลเมตรค่ะ จากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะคะ ให้ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 192 ค่ะ
ครับไปชมกันที่ข่าวแรกนะครับ ช่วงนี้ทั้งคนดังนามสกุลดัง
ค่ะ
พาเหรดเป็นข่าวกันเยอะเลยทีเดียว
ไม่รู้ทำไมเนาะ
นะครับจังหวัด phuket ก็ได้ขานรับนโยบาย
ค่ะ
ปราบปรามอย่างจริงจังจากรัฐบาลครับ โดยที่ชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติดได้จับกุมวัยรุ่นนามสกุลดัง
ค่ะ
ตั้งตัวเป็นพ่อค้ายาเสพติด ได้ของกลางเป็นยาบ้ากว่า 20,000 เม็ดแล้วก็ยาไอซ์อีกร่วมๆกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ยาบ้าจำนวน 20,000 เม็ดพร้อมด้วยยาไอซ์ 718 กรัมครับโพยสมุดรายชื่อกลุ่มลูกค้าอีก 1 เล่ม เครื่องชั่งยาไอซ์ 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือและอื่นๆอีกหลายรายการ เป็นของกลางที่ชุดเฉพาะกิจผู้ว่าราชการจังหวัด phuket ครับยึดมาได้จากการสืบสวนผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่จนนำไปสู่การจับกุมนายเบิร์ตครับอมรินทร์กลิ่นฟุ้งอายุ 25 ปีชาวจังหวัด phuket แล้วก็นายแบงค์ครับนายธนสินณพัทลุงครับชาวจังหวัดพัทลุงโดยทั้งคู่ถูกจับกุมได้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับภายในซอยสุขสันติถนนแม่หลวนครับตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมือง phuket เรานี่เอง
ค่ะ
ขยายผลไปตรวจค้นเพิ่มเติมที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอกระทู้นะครับซึ่งตำรวจยังไม่เปิดเผยตรงนี้ว่าเป็นที่ไหนชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พบของกลางดังกล่าวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ทั้งนี้นะคะผู้ต้องหาทั้งสองก็ให้การรับสารภาพว่าค้ายาเสพติดมาประมาณ 5 ปีแล้วค่ะวินานอยู่นะคะยังมีถ่ายรูปแอบถ่ายคลิปเป็นหลักฐานด้วยนะเนี่ยตำรวจเขาสาวจากนี่แหละค่ะหลักฐานจากมือถือค่ะจากที่เป็นผู้เสพอย่างเดียวค่ะคุณเอกก็ได้หันมาเป็นผู้ส่งยาจนรู้จักใช
รู้จักผู้ค้ารายย่อยมากขึ้น่ก็ตั้งตัวเป็นพ่อค้าซะเองเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะด้านนายวิโรจน์สุวรรณวงศ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายความมั่นคงจังหวัด phuket ในฐานะหัวหน้าชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติดผู้ว่าราชการจังหวัด phuket ก็กล่าวด้วยนะคะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะตั้งตัวเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่จำหน่ายยาให้ผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่โดยได้รับเบาะแสมาจากประชาชนร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมนั่นเองค่ะ
ครับก็ถ้าประชาชนต่างก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาก็เชื่อว่า
ค่ะ
รัฐบาลก็เอาจริงเอาจังด้วยเนี่ย
ค่ะ
phuket ก็คงจะน่าอยู่มากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนั่นเองค่ะไปกันที่ข่าวต่อไปค่ะค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอบจ.phuket
นะครับ ครับไปต่อกันที่
ค่ะก็ชี้แจงกรณีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนะคะกว่า 2 เดือนแต่อาการทรุดไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลวชิระ phuket ค่ะคุณเอกแพทย์ก็ได้ทำการรักษาอย่างเต็มที่แล้วค่ะ กรณีนายณรงค์พลสุวรรณโมสิค่ะร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด phuket นี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ
ครับ
ขอความเป็นธรรมกรณีนางพาทีคงจีนค่ะมารดาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอบจ.phuket กว่า 2 เดือนแต่อาการทรุดแล้วส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลวชิระ phuket แต่เสียชีวิตในที่สุดค่ะโดยทางนายณรงค์พลระบุว่าโรงพยาบาลไม่รักษาจรรยาบรรณแพทย์ให้ญาติจ่ายเงินค่ารักษาก่อนส่งตัว
ครับซึ่งบ่ายวานนี้นะครับนายแพทย์จากสมณะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลอบจ.phuket
บ่ายวันนี้ค่ะ
ก็ได้ออกโรงเองครับชี้แจงว่านางพาคงจีนเนี่ยได้รับเข้ารักษาตัวตั้งแต่เมื่อวันที่
ค่ะ
22 ตุลาคม 2554 ด้วยอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนแพทย์ก็วินิจฉัยว่ามีภาวะเกลือแร่ต่ำนะครับติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะอาหาร
อื ม อืม
แล้วก็ต่อมาในวันที่ 29 ธันวาคมเนี่ยมีภาวะโรคไตจึงได้ประสานตัวไปยัง ให้รักษาตัวกับผู้เชี่ยวชาญทางโรคไตที่โรงพยาบาลวชิระ phuket แล้วก็ได้ส่งมอบตัวดังกล่าวก่อนที่จะส่งไปเนี่ยได้พูดคุยกับญาติเรียบร้อยแล้วครับคุณจันทิมา
อื
เมื่อส่งไปมีการประสานตัวล่วงหน้าว่าจะไม่ได้เป็นการขับไล่แต่อย่างใดนะครับแต่ในขณะการส่งตัวผู้ป่วยเนี่ยก็รู้สึกตัวดีพูดคุยได้เป็นปกติไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแต่อย่างใดยืนยันว่าทางโรงพยาบาลอบจ.เองเนี่ย
ม อืม
ไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่าย 50,000 บาทก่อนที่จะส่งตัวผู้ป่วยแต่อย่างใดครับ
ค่ะลองไปฟังเสียงจากนายแพทย์จักรสมณะดูนะคะ
ใช่ครับเราแจ้งยอดผู้ป่วยประมาณเกือบ6โมงเย็นนะครับผู้ป่วยบอกว่าญาติผู้ป่วยบอกว่าขอครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาใหม่ ตอนมาเอาเงินมาจ่ายให้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะจ่ายแต่โดยดีนะครับ
ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอบจ.phuket ก็กล่าวค่ะว่าค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยรายนี้นะคะจำนวน 260,000 บาทซึ่งทางแพทย์นะคะทำการรักษาตามจรรยาบรรณอย่างเต็มที่ค่ะแต่ที่จำเป็นต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลวชิระก็ด้วยเหตุผลต้องไปฟอกไตกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลวชิระ phuket ยืนยันนะคะว่าระยะเวลา2เดือนที่รักษาตัวไม่ได้เลี้ยงไข้ผู้ป่วยอย่างแน่นอนค่ะ
ครับก็ฟังความจากทั้งสองฝ่ายแล้ว
ค่ะ
ครับเรื่องนี้ต้องติดตามต่อไปที่สำคัญต้องขอผลชันสูตรผู้เสียชีวิตจากทางโรงพยาบาลวชิระมาเป็นข้อมูลด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับต่อกันที่ข่าวการท่องเที่ยวครับที่ปรึกษาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุนะครับว่าผลกระทบจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นทางภาคกลางนะครับขณะนี้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วททท.ก็เตรียมที่จะเจาะกลุ่มตลาดคู่รัก
ค่ะ
นักกีฬาต่างๆนะครับแล้วก็ผู้ที่รักสุขภาพ
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวปี 2555 ครับ
น้ำท่วมในหลายจังหวัดอยู่
นายอักขพลครับพฤกษวรรณที่ปรึกษาระดับ 11 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับกล่าวถึงแนวโน้มการท่องเที่ยวในปี 2555 ว่าภาพรวมการท่องเที่ยวของไทยดีขึ้นหลังจากที่ชะลอตัวลงในปีที่แล้วประกอบกับประเทศไทยครับประสบกับภัยพิบัติในช่วงปลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวติดลบแต่ก็ยังฟื้นตัวได้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ถือว่ากลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเฉพาะในพื้นที่ phuket ของเราเองครับไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทำให้มีเที่ยวบินเพิ่มขึ้น28%เลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ยังเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเช่นเดิมครับ
ค่ะแสดงว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะนะคะ
ครับช่วงนี้ก็
ผลพวงจากเหตุอุทกภัยน้ำท่วมก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมา
ถือเป็นไฮซีซั่นด้วย
phuket มากขึ้นด้วย
ครับไปฟังเสียงนายอัครพลกันครับ
นั้นภาพรวมผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้วเพราะฉะนั้นแนวโน้มการเติบโตของท่องเที่ยวในภาพรวมประเทศไทยนะครับในปีหน้าเราก็มองว่าน่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ
ทั้งนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้เจาะกลุ่มตลาดท่องเที่ยวคู่รักฮันนีมูนจากตลาดเอเชียค่ะญี่ปุ่นจีนไต้หวันรวมถึงตลาดใหม่มาแรงอย่างอินเดียด้วยค่ะคุณเอกซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะคะกระเป๋าหนักค่ะตลาดกลุ่มนี้
ครับ พวกนี้จะพักนานทีเดียวครับเกือบสัปดาห์เลยทีเดียวต่อครั้งที่มาเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ รวมถึงกลุ่มกีฬากอล์ฟด้วยนะคะชอบเล่นกอล์ฟหรือเปล่าคะ
ครับ ผู้ชื่นชอบในกีฬากอล์ฟนะครับซึ่งประเทศไทยก็มีสนามที่ได้รับมาตรฐานเนี่ย
อืม
กว่า 200 สนามเลยทีเดียว
ค่ะเยอะนะคะ ก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มตลาดยุโรปค่ะ รวมถึงกลุ่มส่งเสริมสุขภาพค่ะ ในกลุ่มนี้ก็กลุ่มตะวันออกกลางนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาปีละ 1,500,000 คนเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็พลิกวิกฤตจากที่หนึ่งมาสร้างโอกาสกับอีกที่หนึ่งท้ายที่สุดผลรายได้จากการท่องเที่ยวทั้งหมดก็เอาไปเยียวยาคนทั้งประเทศ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ผู้โชคดีถูกสลากกาชาดรางวัลที่ 1 ค่ะ ประจำปี 2555 นะคะ เข้ารับรางวัลรถยนต์ Honda City แล้วค่ะ พร้อมเชิญชวนให้ชาวภูเก็ตนะคะ ร่วมทำบุญกับกาชาดเพื่อสังคมค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ นายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายนรินีทองแถะ นางนรินีอัครเดชานะคะ มอบรางวัลที่ 1 รถยนต์ Honda รุ่น City ค่ะ มูลค่า 590,000 บาทให้กับผู้โชคดีนะคะ คือผู้ชำนาญการค่ะ นาย
คือนายประสูติเรืองจิรัศเสถียรนะครับผู้ชำนาญการระดับ
ค่ะ
9 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ตครับถูกสลากรางวัลกาชาดหมายเลข 38352 ครับในโอกาสนี้ทางครอบครัวผู้โชคดีได้มอบเงินบริจาคส่วนหนึ่งนะครับเป็นจำนวน 10,000 บาทให้กับทางกาชาดจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นการทำบุญกลับคืนสู่สังคมด้วยครับ
ค่ะนายประสูตินะคะ ท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ชำนาญการระดับ 9 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ ก็กล่าวรู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับรางวัลที่ 1 ค่ะ โดยตนเองนะคะ ก็ได้ซื้อสลากกาชาด1เล่ม 1 เล่มเองค่ะ มูลค่า 1,000 บาทคุณเอก
ครับ
ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ ก็จะมอบให้เป็นของขวัญกับภรรยาค่ะ ในวันนี้ 11 มกราคม แล้วก็จะตั้งใจทำความดีเพื่อการกุศลค่ะ
ให้เป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดภรรยา
ค่ะ
ไปฟังเสียงนายประสูติกันครับ
จุ่มมาอีกทีเหรอ เมื่อกี้ไม่ทัน โอเค
เป็นของขวัญให้ภรรยา
สิ่งนี้ก็อยากจะฝากว่าการทำความดีนั้น เราไม่ต้องหวังว่าเราจะได้อะไร แต่อันดับแรกที่เราได้ก็คือความสุขความสบายใจ และก็ความ ครอบครัวเรามีความสงบสุข แม้ว่าเราจะไม่มีลูกแต่เหมือนกับมีลูกเป็นร้อยร้อยคน นะคะ และก็สังคมเนี่ยรอให้เราช่วย
นี่ก็คือเสียงของ เสถียรนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณ
ครับ
ประสูติค่ะ ก็ท่านก็เป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตนั่นเองค่ะพี่อรพินเขาก็บอกว่า
คุณ <laughs> ครับ
ประทับใจค่ะ เพราะว่าครอบครัวร่วมกันทำบุญกับกาชาดในทุกๆปีเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำบุญแบบไม่หวังผลตอบแทนนั่นเองค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้กับประชาชนนะคะ ร่วมกันทำบุญกับกาชาดเยอะๆ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมนั่นเองค่ะ
ครับคุณช่วยกาชาดกาชาดก็ช่วยคุณต่อไปนะครับ
ช่วยเรานะคะ ค่ะ
ต่อกันที่ข่าวการจัดงานเตรียม เทิดไท้องค์ราชันนะครับที่จังหวัดภูเก็ตได้มีการเตรียมงานใหญ่ครับจังหวัดภูเก็ตเทิดไท้องค์ราชัน
ค่ะ
84 พรรษารวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดครับ นายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าจังหวัดภูเก็ตได้เตรียมงานเทิดไท้องค์ราชัน 84 พรรษา รวมพลังเอาชนะยาเสพติด โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2555 ระหว่างเวลา 17:30 น.ถึง 18:30 น.ครับ ณ บริเวณเวทีกลางสะพานหิน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะรูปแบบของการจัดงานก็จะเป็นการระดมกลุ่มพลังมวลชนค่ะทั้งส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษาภาคเอกชนผู้นำชุมชนนะคะกลุ่มพลังต่างๆแล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะจำนวนอย่างน้อย 12,000 คนมาแสดงพลังประกาศเจตนารมณ์เทิดไท้องค์ราชัน 84 พรรษารวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดค่ะ
ครับเข้าร่วมไม่ต่ำกว่าหมื่นเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็จะเชิญรองนายกรัฐมนตรีครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติมาร่วมเป็นพิธีมาร่วมเป็นประธานในพิธีด้วยครับ
ค่ะ จังหวัดภูเก็ตค่ะเตรียม จังหวัดภูเก็ตปรับแผนโครงสร้าง องค์อนุสรณ์สถานถลางชนะศึกนะคะโดยใช้งบประมาณร่วมกว่า 26 ล้านบาทค่ะ จังหวัดภูเก็ตโดยคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการนะคะหรือกบจ.ซึ่งมีนายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานได้พิจารณาเตรียมก่อสร้างองค์อนุสรณ์สถานพร้อมฐานและปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะในโครงการก่อสร้างอนุสรณ์สถานเมืองถลางณหมู่ที่ 3 ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางค่ะโดยมีสำนักงานโยธาธิการและแผนเมืองและผังเมืองภูเก็ตนะคะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการค่ะ
ครับทางนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของการก่อสร้างเดิมในโครงการก่อสร้างอนุสรณ์สถานเมืองถลางนะครับที่ประกอบไปด้วยการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภค 8 ล้านบาท
ค่ะ
ก่อสร้างอนุสรณ์สถาน 6 ล้านนะครับก่อสร้างลานกิจกรรม 6 ล้านบาทก่อสร้างศูนย์อาหาร 3 ล้านบาทแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์อีก 3 ล้านเนี่ยรวมทั้งหมดให้มันเหลือเพียงแค่โครงการเดียวครับคือโครงการก่อสร้างองค์อนุสรณ์สถานเพื่อ
ค่ะ
พร้อมฐานพร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบนะครับใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 26 ล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการรอรับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณครับ
ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามคุยมาคุยค่ะ
สักครู่เดียวครับ
Hello, let me take you to a breathtaking trip to my country, the Republic of Singapore.
A real cosmopolitan society.
The world's busiest port.
And the multinational country. It is small, just under 640 square kilometers, yet within this space are all the attractions a visitor could wish to find.
On behalf of Singaporean people, I would like to invite ASEAN people to experience our country and learn our tradition, as we are the people of ASEAN.
คุยมาคุยช่วงนี้ค่ะ
ครับก็ใกล้บรรยากาศของวันเด็กแห่งชาติเข้ามาทุกปีทุกทีแล้วนะครับ
ค่ะ
14วันที่ 4 มกราคมนี้
ค่ะ
14 มกราคมนี้ก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติประจำปีครับ
ก็อีกวันหนึ่งที่เด็กๆ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ เราก็ยังรอคอยเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะโตแล้วนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆที่ด้อยโอกาส แล้วก็เด็กที่ถูกลืมค่ะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่สังคมควรให้ความสำคัญที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาค่ะ
ครับ ช่วงคุยมาคุยวันนี้ คุณจันทิมามีอะไรมานำเสนอไปติดตามพร้อมกันครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี คือคำขวัญวันเด็กประจำปี 2555 ค่ะ คุยมาคุยวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาเห็นความสำคัญถึงวันเด็กแห่งชาติ รวมถึงการหยิบยื่นโอกาสให้กับเด็กๆ ในพื้นที่จังหวัด phuket ค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านดรสุภลักษณ์กาญจนเมธากุลค่ะ นายกสมาคมพิทักษ์เด็ก phuket ค่ะ สวัสดีค่ะดรคะ
สวัสดีค่ะ
สถานการณ์ของเด็กๆ ในพื้นที่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะปัจจุบันนี้
สถานการณ์ของเด็กในจังหวัด phuket เราเนี่ยนะคะก็ยังอยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วงอยู่นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีกลุ่มคนจากหลายกลุ่มนะคะจากต่างจังหวัดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดที่ไกลๆเนี่ยก็หลั่งไหลเข้ามาทำงานในจังหวัด phuket ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็จะมีครอบครัวแล้วก็มีเด็กๆติดตามมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นชาว phuket เนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลท้องถิ่นของเราเนี่ย เด็กที่เข้ามาอยู่เนี่ยก็อาจจะมีส่วนที่จะมาสร้างปัญหาให้กับลูกๆหลานๆของเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็มองว่าเนื่องจากว่ามีคนต่างถิ่นเข้ามาเยอะเนี่ยเรายิ่งต้องช่วยกันดูแลแล้วก็ให้ความเอาใจใส่ในสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัด phuket ให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กในปัจจุบันค่ะมีอะไรบ้างคะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะถ้าสำหรับเด็กแล้วก็คือเป็นเรื่องของการที่เด็กติดเกมนะคะซึ่งเกมออนไลน์ตอนนี้นี่ก็มีอยู่มากแล้วก็ทั่ว ทั่วถึงมากนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการควบคุมของทางในจังหวัด phuket เองเนี่ยก็ยังไม่ทั่วถึง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดสิ่งยั่วยุต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้อยตามไปในสิ่งซึ่ง อาจจะไม่ถูกต้องตามทำนองของธรรมและก็ขาดผู้แนะนำที่ดีแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาแก่สังคมได้
ค่ะ ค่ะอย่างปัญหานี้พ่อแม่ผู้ปกครองควรจะมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะในการดูแลลูกๆ
ค่ะ ผู้ปกครองนะคะก็มีความสำคัญมากทีเดียวค่ะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กทุกคนเนี่ยนะคะก็คือความรักความเอาใจใส่และก็ความอบอุ่นในครอบครัวนะคะถ้าหากว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถให้สิ่งนี้กับเด็กๆได้เนี่ยดิฉันก็เชื่อมั่นว่าเขาก็คงจะมีโอกาสที่จะได้แนะนำเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องนะคะการดำรงชีวิตที่เหมาะสมให้กับลูกๆของเขาเพื่อให้ลูกเขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในคำนองคองธรรมที่ถูกต้องด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนอกจากนี้ล่ะคะปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวกับของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าเด็กที่ด้อยโอกาสเด็กถูกทอดทิ้งอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนนี้ก็ยังมีเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม
ในจังหวัด phuket เราเนี่ยเนื่องจากว่าในเขตพื้นที่ที่มีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยปัญหาของสังคมนี่ย่อมติดตามมานะคะเนื่องจากว่าพ่อแม่อาจจะต้องใช้เวลาในการทำมาหากินในการที่จะหาเงินมาเข้าสู่ครอบครัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรหลานทำให้มีเวลาที่จะดูแลลูกหลานเนี่ยน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งซึ่งขาดหายไปเนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยก็จะต้องไปไขว่คว้าหาความอบอุ่นจากจุดซึ่งบางครั้งอาจจะโชคไม่ดีนักนะคะก็อาจจะถูกล่อลวงไปในทางที่ผิดคำนองคลองธรรมหรือว่าในทางที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเพราะในจุดนี้เนี่ยเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กที่มีปัญหาของสังคมเนี่ยก็จะมีอยู่เรื่อยๆและก็จะมีมากขึ้นค่ะถ้าหากว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยไม่เอาใจใส่บุตรหลาน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะตรงนี้ถ้าอย่างงั้นบทบาทขององค์กรน่ะค่ะที่เข้าไปยุติปัญหาต่างๆให้กับเด็กอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านดรคะ
บทบาทของสมาคมพิทักษ์เด็ก phuket นะคะเราจะมีการให้ความรู้กับเด็กๆนะคะเริ่มต้นจากการที่ว่าเราพยายามที่จะให้ความรู้และก็แนะนำแนวทางการดำรงชีวิตที่ถูกต้องกับเด็กนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกมออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะวิธีการใช้คอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องแม้กระทั่งพ่อแม่ก็ต้องมาเรียนรู้กับเราด้วยนะคะจะได้ทราบว่าลูกๆเราเนี่ยไปทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะเมื่อผู้ปกครองเนี่ยพอจะมีความคุ้นเคยหรือรู้จักการใช้เทคโนโลยีประเภทนี้แล้วเนี่ยก็ย่อมที่จะสามารถสื่อสารกับเด็กๆได้นะคะซึ่งเราก็หวังว่าสิ่งที่เราให้การอบรมทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไปเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้เขาได้
ค่ะ
ช่วยกัน ระงับปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะคะไม่มากก็บ้างก็ยังดีค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะให้ความรู้เขาในเรื่องของการห่างไกลยาเสพติดนะคะการทำกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการ
ค่ะ
ใช้พลังงานแบบหารสองหรือแม้กระทั่งเรื่องของการดำรงชีวิตโดยการที่ให้
อืม
ให้ความรู้ทางด้านวิชาชีพการที่จะให้เขาเกิดพัฒนาการทางด้านทักษะชีวิต
ค่ะ
เพื่อที่เขาจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และก็รู้จักที่จะดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมด้วย
อื
นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราพยายามทำให้เขาตั้งแต่ในช่วงที่เขายังเยาว์วัย
ม ค่ะ
นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในกรณีที่บางคนได้หลงผิดไปแล้วมีปัญหาแล้วเนี่ยแล้วก็เกิดมีภาระของสังคมเพิ่มขึ้นทางสมาคมพิทักษ์เด็กของเราเนี่ยก็จะมีบ้านพักเพื่อช่วยดูแลเด็กให้ด้วยนะคะโดยเราก็จะรับดูแลเด็กที่มีอายุตั้งแต่2
ค่ะ
ขวบขึ้นไปนะคะให้ความรู้เขาดูแลเขาให้เหมาะสมและขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเตรียมเขาเข้าสู่ระบบการเรียนการศึกษาด้วย
อ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่านอกจากพยายามที่จะแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วเนี่ย
ืม ค่ะ
ที่ปลายเหตุเราก็พยายามที่จะทำอะไรเพื่อจะช่วยเหลือเขาด้วยเช่นกัน
บ้านพักที่จะมาดูแลน้องๆตรงนี้อะค่ะตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็ มีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างคะท่านดร
ค่ะ บ้านที่เราดูแลเด็กตอนนี้เนี่ยนะคะในนามของสมาคมพิทักษ์เด็กเองเนี่ยจะมีอยู่2จุดนะคะอันนึงก็จะอยู่ที่ด้านหลังของสถาน
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรือนจำจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งได้รับความร่วมมือจากเรือนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะให้ใช้สถานที่ตรงนั้นสถานที่ตรงนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่าบ้านลุงพิทักษ์นะคะก็เป็นลักษณะของการดูแลเด็กในช่วงกลางวันนะคะก็เช่นกันนะคะเด็กอายุตั้งแต่2ขวบขึ้นไปก่อนที่จะเข้าสู่วัยการศึกษานะคะก็จะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องเตรียมความพร้อมให้กับเด็ก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะซึ่งเราจัดเตรียมเอาไว้เป็นบ้านดูแลเด็กซึ่งเด็กสามารถจะพักค้างคืนกับเราได้ด้วยเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยผู้ปกครองอาจจะอยู่ในสภาวะ
ค่ะ อืม
ที่พักอยู่อาศัยซึ่งไม่เหมาะสมกับเด็กนะคะอย่างเช่นอาจจะอยู่ในสถานที่ที่อยู่ในเขตก่อสร้างนะคะซึ่งเด็กก็จะไม่มีที่ที่จะวิ่งเล่นหรือไม่มีที่พักผ่อนที่เหมาะสมเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับแหล่ง
ค่ะ
สถานที่กลางคืน
ค่ะ
นะคะอันนี้เราก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดบ้านของเราขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เข้ามาพักอยู่กับเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างสัปดาห์หรือว่าช่วงจังหวะที่พ่อแม่เขามีเวลาเนี่ยเขาก็จะให้เขามารับลูกกลับไปได้ด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามเราก็ยังเน้นกับเด็กเสมอนะคะว่าครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เมื่อมีโอกาสหรือเมื่อเขาพร้อมเนี่ยเราก็อยากให้เขาได้กลับไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
วันเด็กในปีนี้อะค่ะมีความสำคัญยังไงกับเด็กๆบ้างคะ
วันเด็กเป็นวันที่เด็กๆทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะเด็กทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะได้รับความสุขสนุกสนานและก็ได้รับ การดูแลอย่างเป็นพิเศษนะคะใน
ค่ะ
365 วันเนี่ยอย่างน้อยให้มีสักวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษนะคะซึ่งในวันนี้ก็เช่นกันนะคะในวันเด็กที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะทางสมาคมพิทักษ์เด็กภูเก็ตเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมให้กับเด็กด้อยโอกาสของเราด้วยนะคะซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะเด็กซึ่งอยู่ใน
ค่ะ
บ้านที่เราดูแลนะคะแต่เด็กจากในเขตใกล้เคียงเนี่ยก็ได้รับการเชิญให้มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วย นะคะในกิจกรรมที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนอกเหนือจากการแสดงบนเวทีนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกนะคะให้เขาเกิดความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าทำแล้วเนี่ยเราก็จะมีการมอบของขวัญนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่ไม่ใช่มอบให้เฉพาะเด็กแต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาเนี่ยก็จะมีของขวัญแล้วก็จะมีสิ่งละอันพันละน้อยติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะอย่างเช่นในสิ่งที่เราได้รับการบริจาคจากผู้มีจิต
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นกุศลทั้งเป็นบุญทั้งหลายเนี่ยนะคะก็มีของมาบริจาคให้กับเราเนี่ยเราก็จะนำมาให้กับทางผู้ปกครอง
ค่ะ
ให้เขาได้มีโอกาสได้ใช้สิ่งของเหล่านั้นเป็นการนำสิ่งของที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วย
อืม ค่ะอย่างงั้นท่านดรมีความคิดเห็นยังไงบ้างว่าจะใช้โอกาสในวันเด็กเนี่ย
นะคะ
จะสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆแล้วก็รวมถึงทำบุญ ให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสด้วย
ค่ะ กิจกรรมอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราจะมีเอาไว้นะคะก็คือว่านอกเหนือจากการที่เด็กซึ่งได้รับ
ค่ะ
ที่มาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้แสดงออกได้แสดงความสามารถของตัวเองนะคะได้แต่งตัวสวยงามนะคะแล้วก็ได้รับของขวัญติดไม้ติดมือไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะก่อให้เกิดรอยยิ้มกับเด็กๆด้วยแต่ขณะเดียวกันเราก็จะมีของอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะกันเอาไว้สำหรับเด็กบางคนซึ่งอาจจะไม่มีโอกาสได้มานะคะอาจจะเป็นว่าพ่อแม่ติดงานหรือว่าพ่อแม่ไม่รู้ว่าจะพามายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าในสมาคมเราก็จะมีการไปออกหน่วยนะคะก็จะไปเยี่ยมตามชุมชนต่างๆแล้วก็นำของไปมอบให้กับเด็กกลุ่มนี้ด้วยค่ะกลุ่มซึ่งดูเหมือนว่าจะถูกลืมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็หวังว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม อืม
ในช่วงวันพิเศษแบบนี้เนี่ยเด็กๆก็จะได้ตระหนักถึงความรักและก็ความเอาใจใส่นะคะและก็ความเป็นห่วงเป็นใยของสังคมที่เขาอยู่ด้วยนะคะว่าสังคมไม่ได้ทอดทิ้งเขาแต่ว่าในบางครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะดูแลกันได้ไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนละค่ะที่จะต้องช่วยกัน
อืม ค่ะ กิจกรรมจะมีวันที่14มกราคม
ใช่ค่ะ
ค่ะที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
ในกิจกรรมของสมาคมพิทักษ์เด็กเองนะคะเราจะจัดจริงๆแล้วเราจะจัดในวันที่
ค่ะ
13 นะคะซึ่งเป็นวันศุกร์ค่ะเป็นวันก่อนที่จะมีกิจกรรมก่อนที่จะเป็นวันเด็กจริง
13 นะคะ ค่ะ อืม
นะคะแต่ว่าหลังจากในวันที่ 14 แล้วซึ่งเป็นวันเด็กจริงๆของชาติแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีกิจกรรมที่จะพาเด็กไปร่วมกิจกรรมที่อื่นซึ่งก็หมายความว่าเด็กที่อยู่ในการดูแลของสมาคมเนี่ยจะได้รับความสุขสนุกสนานเป็น2เท่านะคะก็คือทั้งวันศุกร์และก็วันเสาร์ด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมคะถ้าสมมุติว่า ใครสนใจนะคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้วันที่13วันศุกร์ที่13มกราคมนี้นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะความรักจากผู้ใหญ่รอบข้างนะคะที่หยิบยื่นให้นะคะก็จะนำไปสู่สังคมแห่งการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดรอย่างมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้กลับไปทางห้องส่งค่ะ
ครับขอบคุณคุณจันทิมานะครับหน้าตาคุ้นๆจัง
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าปัญหาเด็กติดเกมส์ค่ะก็เป็นปัญหาสำคัญที่ครอบครัวจะต้องดูแลแล้วก็เอาใจใส่แล้วก็เข้าถึงนะคะในส่วนของโลกออนไลน์ซึ่งตอนนี้ก็พัฒนาไปไหน
ต้องก้าวทันเด็กๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญา
คงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยีน้องๆจำให้แม่นนะคะ
ครับ
ไปกันที่บอกข่าวเล่าแจ้งกันเลยค่ะ
ครับ 11 นาฬิกาวันนี้ครับพิธีเปิดค่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดภูเก็ตค่ายที่ 1 ครับจัดโดยสำนัก บริหารยุทธศาสตร์และบูรณาการการศึกษาที่ 10 อำเภอเมืองภูเก็ตครับ
14 นาฬิกาค่ะมีแถลงข่าวโครงการ4รอสู่อนาคตปีที่2ค่ะห้องพรหมเทพอาคาร1ชั้น3มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทพรทิพย์ภูเก็ตจำกัดค่ะโครงการเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮม3เกาะแก้วค่ะ
ครับหมดเวลาแล้วสำหรับข่าวเช้าอันดามันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
ค่ะ
เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ